สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิงควายแคระนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมผมตู่ครับ
ครับผม ครับ
เป็นอันเจ้าของฟาร์ม F5 ควายไทยแอนบราห์มันครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
สำหรับฟาร์มผมก็อยู่ไอ้หม่องถนนเลี่ยงเมืองครับ ข้างเขาวัดทุ่งเศรษฐีครับ เลยไอ้คอกเสี่ยเบิ้มพันล้านมาอีกอีกซอยหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกัน
อีกซอยหนึ่ง
ครับ
มาทางทิศตะวันออกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ที่จะไปทาง
ไทยเชียงยืนกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ได้ ครับผมครับ ครับผมแล้วเฮาได้ควายแคระนี่มาได้จั่งใดครับนี่ครับ
ตัวนี้เป็นของไอ้ของรุ่นพี่ที่รู้จักกันครับอยู่เห็นเราเป็นเจ้าของฟาร์มอยู่ไอ้อยู่พิษณุโลกครับ ของไอ้เสี่ยสมบัติบิ๊กไอฟาร์มครับ เป็นฟาร์มไอ้ที่เป็นเจ้าของแอนเก่าเจริญนะครับ
ครับ
ผู้ที่เห็นเพิ่นลงในเฟซบุ๊ก
ครับ
เห็นหลายเทื่อแล้วล่ะ
ครับ
ตั้งแต่สองปีก่อนก็มักตามขอซื้อจังไดเพิ่นก็บ่ขายแต่กี้ <laughs> ก็เลยว่าไปว่ามากเลยเพิ่นเลยใจดีเพิ่นเลยแบ่งให้
อืม เพิ่นเลยแบ่งให้
แม่นครับ แบ่งให้มามาอยู่กับผมได้ประมาณสองปีแล้วครับ
สองปี
ครับ มาอยู่กับได้ได้ลูกตัวหนึ่ง
มา ได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ได้ลูกตัวผู้
ได้ลูกตัวตัวผู้
ครับอยู่ในคอกนะครับ
อยู่ในคอกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งลูกของของเพิ่นนะครับ
เป็นลูกอันลูกข้าวเหนียวไหมครับเพราะ
ลูกของของข้าวข้าวเหนียว
แมนข้าวเหนียวที่เป็นใน พ่อพันธุ์ควายแคระขันคนเหล่นควายแคระทุกคนนะครับต้องหูจัก
ต้องรู้จัก
ครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเนาะครับเนาะ
ครับแต่ลูก
นี่ครับ ลูกควายแคระลูกของแม่ตัวเมื่อกี้ชื่อว่าขวัญใจนะครับ นี่นี่ลูกลูกลูกชายเนาะครับนี่
เป็นลูกไส้ครับ
ลูกชายเป็นตัวผู้นะครับชื่อว่าขวัญเมืองนะครับ พี่น้อง เพิ่นอายุได้จักจักเดือนละครับนี่
เก้าเดือนครับ
อายุได้เก้าเดือน
ตอนนี้สูงสูงอยู่ประมาณแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
นา สูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
แปดสิบกว่า
แปดสิบกว่าแล้วนะครับ พี่น้องเบิ่งเพิ่นชะเง้อชะแงหาแม่เพิ่น <laughs> ตาหักนะครับ พี่น้อง รูปพรรณสันฐานเพิ่นก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่นจะขาสั้นขาเตี้ยคือแค่แบบแม่เพิ่นเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งรูปร่างลักษณะของควายแคระ
ครับ
ชื่อว่าขวัญใจบ่ครับเนี่ย
ขวัญใจครับขวัญใจตอน
เพิ่น เพิ่นสูงจักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสามเส้นครับ
ร้อยสามเซนติเมตรนะครับความความสูงของของเพิ่น
ครับ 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 ตัวนี้เพิ่นจะเป็นไอ เป็นแคระที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
ตัวหนึ่งครับใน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 บ้านเฮาเนี่ยครับ
ในบ้านเฮาในในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
หาหาตัวยาก
หน้าตาสวยงามนะครับพี่น้องสมส่วนนะครับสมส่วนของความเป็นควายแคระของเพิ่นนะครับ
ครับ มันก็คือควายใหญ่ที่มันหย่อส่วนลงมาครับ
ครับ
ตัวนี้
ลักษณะคือควายใหญ่ที่ย่อส่วนลงมานะครับ
ครับ
เต็มหน้าเต็มหลังอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ
ตอนนี้สถานะเพิ่นท้อง
โอ
ท้องท้องข้าวเหนียวครับ
้ ท้องกับเขา
พ่อพันธุ์ตัวเก่าแล้วครับ
พอพันธุ์ตัวตัวตัวเก่า
ครับ
ท้องอีกแล้วนะครับพี่น้องท้องท้องได้จักเดือนแล้วครับนี่
ท้อง สี่เดือนเข้าห้าเดือนครับ
สี่เดือนจะหาเดือนแล้วนะครับ
ครับ
ผสมตัวเลยบ่ครับนี่
ผสมหลอดครับ
ผสมหลอดเนาะ
ครับ
โอ้ เบื้องลูกตัวที่สองของเพิ่นต่อไปนะครับตอนนี้จะหาเดือนแล้วนะครับท้องกันกับข้าวเหนียวพอพันธุ์ควายแคระ
ประมาณ ท่านว่าครับนาสิคอด
ท่านว่า
จังจังมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
ครับครับเดี๋ยวเดือนท่านว่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลูกควายตัวต่อไปของขวัญใจควายแคระ ยุคข้ออีหยังก็ครับของเฮานี่
เอฟ ห้า ควายไทยครับ
เอฟ หาควายไทยเนาะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับของ
ครับ ทางเขาวัดทุ่งเศรษฐีครับ
ทางเขาวัดทุ่งเศรษฐีนะครับของพี่ตู่เนาะครับเนาะเจ้าของฟาร์มเฮานะครับ
ครับ เชื่องตาฮักครับช่วงนี้
อยู่ นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเบิ่งแข้งขาเพิ่น โอ้เพิ่งเห็นนะครับหายากนะครับ ต่อไปก็จะได้รับการอนุรักษ์นะครับ มีการผสมมีการพัฒนา ให้เป็นควายแคระ ให้มันได้แพร่หลายนะครับอยู่คู่กับสังคมไทยต่อไปนะครับซึ่งเป็นควายที่หายากและก็ ราคาแพงนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้นะครับ ครับลูกของเพิ่นนะครับ สูงสูงเท่าไหร่ก็ครับนี่
แปดสิบกว่าครับ
แปดแปดสิบกว่าเซนติเมตรแล้วนะครับ
เนี่ย
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ เบิ้งก้นเบิ้งท้ายเบิ้งหางเบิ้ง ส่วนสูงของเพิ่นนี่นะครับแม่กับลูก
อายุเก้าเดือนแล้วครับ
อายุเก้าเดือนแล้วนะครับ เพิ่นบอกว่ามีคนมาจีบมาจองหลายแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> บ่ขายนะครับบ่มีราคาเลยนะครับพี่น้อง คือให้ราคาใดเพิ่นกับบ่แบ่งนะครับเป็นความภูมิใจ ความผูกพันนะครับที่เพิ่นผสมเพิ่นเลี้ยงมาเองนะครับเป็นลูกของขวัญใจนะครับ ราคาใดกับบ่แบ่งนะครับพี่น้อง
มามามา
เป็นควายแคระที่หายาก
เราจะสนเข้าเพื่อนวันอาทิตย์ก่อน <laughs> งานจักหน่อย
ครับผม เพิ่นเพิ่นก็เลยตื่นเลยย่านแน่นะครับ อาจจะบ่เคยถือลากจูงนะครับ นี่นะครับ ขวัญเมืองนะครับ อาจจะเป็นพ่อพันธุ์ควายแคระต่อไปได้ในอนาคตนะครับ
บีบ
แข้งขาเพิ่นก็งามนะครับ
ตัวนี้ถือว่าสมส่วนครับขา
สมส่วน
ขาตรงดี
ขาตรงดีกีบม้วนนะครับยืนปลายเล็บติ้งน้อย นะครับขนาดควายแคระนะครับพี่น้องนี่ สมส่วน รูปร่างงามนะครับให้เบื้องหลังเพิ่น
หลังแผลครับเบื้องหลัง
หลังปลาบูอีกต่างหากนะครับพี่น้องหลังเป็นร่องเลยนะครับ ขวัญเมืองบ่ครับซื้อซื้อ
แม่นครับขวัญเมืองขอนแก่นนี่แหละ
ขวัญเมืองขอนแก่นนะครับบ้านเกิดเพิ่นอยู่จังหวัดขอนแก่นของพี่ตู่เพิ่นนะครับเจ้าของฟาร์ม F ห้า ควายไทย และบรามันนะครับ ครับผมกัจจะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้มีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับครับขอบคุณหลายๆครับพี่ตู่ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ